มันอุ้มขึ้นมาได้นะ
ปิดกรงทิ้งเลย
อุ้มได้ อุ้มขึ้นมาได้
เข้าไปในกรง
ฮะ เล่นเหนียวงูชอบอะ
เมียงูครับเมียงู
น่ารักอ่ะ
คิดดูสวย มันจะกล้าจับได้ไงวะ
ปิดขังไปเลย
ก็ของไซส์ดิวก็ประมาณเนี้ย ผมชินแล้ว
ฟ้า
มันไม่กัดเหรอเนี่ย
ไม่กัดงูหลามงูหลามไม่กัด
พี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับถ่ายเสร็จแล้วครับผม ขอบคุณนะครับ
งูหลามไม่กัดงูหลามรัดอย่างเดียว แต่นี่มันกินอิ่มแล้ว พี่เขาบอกว่าเลี้ยงตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะถ้าถ้าอุ้มจับหัวเขาขึ้นมา
อันนี้อันนี้อันนี้เลี้ยงกี่ปีแล้วเนี่ย โอ้
เขาหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า
สิบสามนี่คือมันกินคือมันกินอย่างไรเนี่ยต่อวันต่อวันตัวว่าต่ออาทิตย์
โอ้หนักมากอ่ะ
อาทิตย์ละสองตัวนะไม่ใช่กินทุกวันนะ
อาทิตย์ละสองตัวไอ้ อะไรสองตัวฮะ
ไก่ไก่ไก่เป็น
หนักมาก
เอาเอา
ไปไปไปออกเถอะ
เอาจ้งขึ้นมันนี่เลยจ้งขึ้นมันเป็นเป็นตัวเลย
ไป
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ปิดกรงขังไปเลยครับ
ใช่